เลยค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงเลนดายับยนต์นะคะ และนี่พี่สาวของเรา ชื่อว่าณัฐดายับยนต์ค่ะ
ค่ะ เออวันนี้เราก็จะมาสอบถาม ว่า เออยังไง เราอยู่ที่เดิมนะ ขี้มาก มันกลางทุ่งกลางนาค่ะ
เทปตัวนั้นก็บอกไปแล้วนะคะว่าตัวเฮียค่ะ
มันอยู่กลางทุ่งกลางนามันก็ขี้อยู่เนี่ยค่ะ ขี้แล้วก็ไม่มีห้องน้ำมันเป็นกลางทุ่งกลางน้ำหมดเลย มันมีห้องน้ำค่ะแต่อยู่ในบ้าน บ้านโน้นด้วย บ้านโน้นด้วยอันนั้นบ้านบ้านดิฉันนะคะ อ่ะ
นั่นเราก็ไปบ้านขี้บ้านเราดิ
เอ่อ เราปวดขี้มากเลยค่ะ ขี้ ขี้ตอนนี้ปวดท้องมากเลยดูดิท้อง
ทำไมตอนนี้ขี้ไหลแล้วครับ
ปวดขี้มากเลยค่ะ มีห้องน้ำเข้าปวดขี้
ใช่
ปวดขี
เขาอ้ยากจะบริจาคชักโครกมั้งคะ <laughs>
ค่ะ <laughs> บ๊ายบาย